คุณเคยอยากจะพัก แต่ไม่สามารถทำได้หรือเปล่า ความอ่อนล้า ที่สะสมมาเรื่อยๆ จากภาระ ที่เราต้องแบกรับอยู่ทุกวัน ผมเคยฝันถึงทิวทัศน์หนึ่ง ถึงในเมืองที่มีแต่ความวุ่นวายจนหาความสงบไม่ได้ ไม่ว่าจะที่ไหน ก็ไม่อาจมอบความสงบ ให้ตัวของเราได้เลย ทันใดนั้น ผมก็ได้ตื่นขึ้นอีกครั้ง และได้เห็น ได้สัมผัส กับความสงบ จากสิ่งที่อยู่รอบตัวของเราตลอดเวลา ธรรมชาติที่เขียวขจี ที่คอยปลอบโยนให้จิตใจของเรา ได้พักพิงกับความสงบเหล่านั้น เพื่อให้เราเข้มแข็ง และพร้อมที่จะก้าวต่อไป ช่วยกันให้พื้นที่สีเขียวมีมากขึ้นบนโลกใบนี้ เพื่อให้ที่พัก ในฝัน ไม่ใช่ฝันอีกต่อไป